สำเนียงโดดเด่น ร่มเย็นชลประทาน จำปาดะหอมหวาน อุทยานแห่งชาติทะเลบัน ตลาดนัดสัมพันธ์ชายแดนค่ะ เรียนท่านประธานนะคะ ท่านคณะกรรมการนะคะ แล้วก็ผู้เข้าร่วมการสัมมนาครั้งนี้ทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวลลิตายะฝานะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการนะคะ จากรพสต.ควนโดนนะคะ ซึ่งก็เป็นตัวแทนนะคะ คณะกรรมการพชอนะคะ ของอำเภอควนโดน จังหวัดสตูลนะคะ จะมานำเสนอนะคะ การดำเนินงานป้องกันแล้วก็ควบคุมโรคไตในชุมชน ผ่านกลไกคณะกรรมการพชอนะคะ ซึ่งได้คัดเลือกพื้นที่นำร่องนะคะ เป็นพื้นที่ต้นแบบนะคะ ในชุมชนหมู่ที่ 1 บ้านควนโดน อำเภอควนโดน จังหวัดสตูลนะคะ ในโครงการลดการเติมเกลือโซเดียมนะคะ เพิ่มการเติมใจนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอนำทุกท่านนะคะ มารู้จักควนโดนของเราก่อนนะคะ ที่นี่ควนโดนนะคะ ประกอบด้วย 4 ตำบลนะคะ แล้วก็ตำบลควนโดนเนี่ยเป็นตำบลที่ใหญ่ที่สุดของอำเภอควนโดนนะคะ รับผิดชอบทั้งหมด 10 หมู่บ้านนะคะ จำนวน 2,382 หลังคาเรือนนะคะ แล้วก็ในเป็นเขตพื้นที่ปกครองของอบต. 1 แห่งนะคะ แล้วก็เทศบาลตำบลควนโดนนี่ 1 แห่งนะคะ อาชีพส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะคะ แล้วก็ศาสนาอิสลาม 98% ค่ะ แล้วก็บริบทนะคะของพื้นที่ก็เป็นสังคมเกษตรนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นครอบครัวขยายนะคะ พึ่งพาอาศัยกันแบบเครือญาติ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะคะ เคร่งครัดต่อหลักคำสอนของศาสนานะคะ มีงานนูรีบ่อยครั้งนะคะหรือว่างานบุญนะคะ แล้วก็ไม่มีสถานเริงรมย์เลยนะคะ ในพื้นที่ผู้ชายนะคะ ก็จะมีชีวิตผูกพันกัน ส่วนใหญ่นะคะ ในร้านน้ำชานะคะ ตั้งแต่ตื่นเช้ามาจนถึงก่อนนอนเลยนะคะ แล้วก็สาเหตุของปัจจัยที่ส่งเสริมให้เกิดปัญหาสุขภาพนะคะ ก็เป็นบริบทชุมชนนะคะ แล้วก็อาหารหวานมันเค็มนะคะ ซึ่งในพื้นที่ของตำบลควนโดนเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแหล่งอาหารนะคะ ของอำเภอควนโดน แล้วก็อำเภอใกล้เคียง นอกจากนี้ผู้ที่สัญจรไปมานะคะ ถ้าเกิดว่าจะหาอะไรรับประทานก็คือที่นี่หาได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านข้าวแกงร้อยหม้อนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็ร้านกล้วยทอด จำปาดะทอดนะคะ ทุเรียนทอดนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลผลไม้อยู่ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ การออกกำลังกายของคนในพื้นที่นี่ก็ยังน้อยอยู่ แล้วก็ มี ภาวะอ้วนนะคะ แล้วก็เรื่องของพันธุกรรมอะค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ทำให้ส่งผลให้เกิดอัตราป่วยรายใหม่ แล้วก็อัตราป่วยด้วยโรค HT ในพื้นที่เนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ค่ะ จากข้อมูลดังกล่าวนะคะ ก็ได้มีการนำประเด็นนะคะ ไปเสนอนะคะ ในเวทีการประชุมพชอนะคะ ซึ่งข้อสรุปนะคะ ของทางพชอของอำเภอควนโดนเนี่ย ก็มีทั้งสิ้น 4 ประเด็นด้วยกันนะคะ ใน ประเด็นแรกก็คือเป็นประเด็นเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ ชุมชนล้อมรักนะคะ ซึ่งก็ได้ รับนโยบายมาแล้วก็ได้รับการคัดเลือก2ชุมชนด้วยกันนะคะแล้วก็มีประเด็นเรื่องผู้ด้อยโอกาสอุบัติเหตุทางถนนนะคะแล้วก็การควบคุมโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะซึ่งในการประชุมนะคะก็ประกอบไปด้วยทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาชนนะคะโดยบูรณาการนะคะในประเด็นการควบคุมโรคไม่ติดต่อเรื้อรังโดยมีคำสั่งคณะทำงานชัดเจนนะคะ แล้วก็มีการสนับสนุนผลักดันการดำเนินงานนะคะโดยพชอและพชตนะคะมีการทำข้อตกลงร่วมกันนะคะในภาคีเครือข่ายแล้วก็หน่วยงานนะคะ ซึ่งก็มีคำสั่งแล้วก็ร่วมลงนามนะคะนอกจากนี้นะคะก็มีการสนับสนุนแล้วก็นำนโยบายระดับพชอเนี่ยไปสู่การปฏิบัติในระดับชุมชนนะคะโดยมีท่านผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอนะคะเข้าร่วมประชุมนะคะสนับสนุนการดำเนินงานแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็ถ่ายทอดนโยบายสู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่และมีคำสั่งคณะอนุกรรมการพชอนะคะค่ะนี่ก็เป็นภาพที่ได้ไปนำเสนอโครงการนะคะ เป็นการกำหนดนโยบายที่ชัดเจนนะคะผ่านเวทีการประชุมแล้วก็ถ่ายทอดสู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่นะคะซึ่งก็มีผู้เข้าร่วมประชุมนี้ทุกภาคส่วนนะคะทั้งทางภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาชนนะคะ ค่ะเมื่อได้หัวข้อมานะคะเราก็ได้มีการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ร่วมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่า BMI นะคะของคนในพื้นที่ที่ มีค่าดัชนีมวลกายนะคะมากกว่าครึ่งนะคะอยู่ในระดับ อ้วนนะคะแล้วก็จากการศึกษาข้อมูลย้อนหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเสี่ยงโรคกลุ่มป่วยโรคเบาหวานแล้วก็โรคความดันนะคะแล้วก็โรคไตเรื้อรังนี่นะคะ จะเห็นได้ว่านะคะมีแนวโน้มที่สูง ขึ้นนะคะโดยเฉพาะในปี 2566 อัตราป่วยด้วยโรคเบาหวานแล้วก็โรคความดันนี่ มี อัตราป่วยเพิ่มสูงขึ้นในขณะที่โรคไตเรื้อรังของเรามีจำนวนลดลง แต่แนวโน้มของปี 2567 ผู้ป่วยเบาหวานแล้วก็ความดัน ในพื้นที่ค่ะมีอัตราป่วยแนวโน้มลดลงแต่ว่าแนวโน้มของโรคไตเรื้อรังมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นนะคะ ค่ะ และเมื่อนำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์นะคะมีการสำรวจข้อมูลเรื่องโซเดียมในปี 2566 นะคะระดับโซเดียมของอำเภอควนโดนเราเนี่ยอยู่ในระดับเค็มมากนะคะและเมื่อมาดูข้อมูลเชิงลึกนะคะตำบลควนโดนเราเนี่ยก็มีการสำรวจอยู่ในระดับเค็มมากเช่นกันค่ะแล้วก็เมื่อมาวิเคราะห์เกี่ยวกับพฤติกรรมการใช้ยาและสมุนไพรในพื้นที่นะคะโดยทีมเภสัชและคณะทำงานนะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะผู้ป่วยในพื้นที่นะคะส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการขาดยาใช้ยาไม่เหมาะสมเก็บยาผิดที่นะคะไม่รับประทานยาต่อเนื่องแล้วก็หยุดยาเองนะคะแล้วก็เมื่อมีอาการข้างเคียงก็หยุดยาแล้วก็ส่วนหนึ่งนะคะก็จะซื้อยาสมุนไพรที่ไม่ได้ผ่านการรับรองเนี่ยค่ะมาใช้แล้วก็ผู้ป่วยเนี่ยจะกินสมุนไพรเป็นทางเลือกในการรักษามากกว่าการใช้ยาตามแพทย์สั่งอะค่ะ ค่ะและจากการสำรวจความตระหนักรู้เรื่องด้านการบริโภคเกลือแล้วก็โซเดียมของประชาชนในปี 2566 นะคะ ประชาชนของจังหวัดสตูลเนี่ยมีความตระหนักรู้ในระดับที่น้อยเพียงแค่ 38.55% ค่ะ ค่ะจากข้อมูลดังกล่าวนะคะเราก็ได้มีการประชุมวิเคราะห์แล้วก็คืนข้อมูลสถานการณ์ปัญหาแล้วก็พฤติกรรมสุขภาพของชุมชนนะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศการประชุมนะคะ โดยมีการมีส่วนร่วมของหน่วยบริการนะคะแล้วก็ภาคีเครือข่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนตัวแทนจากสสอประชาชนตัวแทนร้านค้าร้านอาหารแผงลอยอสมรพสตเจ้าหน้าที่จากงานพชอและงาน NCD ของทางสกร12นะคะเราได้ใช้เครื่องมือสปอมนะคะแล้วก็ใช้กระบวนการระดมความคิดนะคะแล้วก็กำหนดประเด็นปัญหาโดยใช้แผนผังต้นไม้นะคะแล้วก็ตั้งเป้าหมายร่วมกันจัดทำแผนงานกิจกรรมนะคะโดยมีระยะเวลาการดำเนินงานคือเดือนมกราถึงกรกฎาคมค่ะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนเกี่ยวกับทรัพยากรและงบประมาณเนี่ยจากรพสตควนโดนสกร12แล้วก็ทางเทศบาลตำบลควนโดนค่ะอันนี้ก็เป็นแผนงานนะคะที่เราได้ร่วมกันจัดทำนะคะระหว่างทีมงานที่ดำเนินการนะคะ ค่ะสรุปประเด็นปัญหาจากการประชุมนะคะคนในชุมชนของเรานะคะปัญหาหลักก็คือเรื่องการกินเค็มค่ะเราได้ตั้งเป้าหมายร่วมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านพฤติกรรมสภาพแวดล้อมทางกายภาพแล้วก็ด้านกลไกต่างๆและมีกิจกรรมแล้วก็มีการติดตามประเมินผลทั้งระยะสั้นระยะยาวระยะกลางนะคะ แล้วก็มีในระหว่างการดำเนินงานก็จะมีการติดตามการดำเนินงานโดยทีมพชอของอำเภอด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อได้ปัญหามานะคะทางพื้นที่นะคะก็มาคิดร่วมกันว่าจะทำยังไงดีเราถึงจะได้มีแนวทางเดียวกันที่จะไปดำเนินการในทุกชุมชนนะคะในพื้นที่หมู่1ตำบลควนโดนนี่ประกอบด้วย4ชุมชนด้วยกันนะคะซึ่งแต่ละชุมชนก็ได้ไปทำการประชาคมในพื้นที่นะคะแล้วก็มารวมกันที่เขตเทศบาลนะคะประชุมร่วมกันจนได้มาตรการออกมานะคะเป็นมาตรการที่ชุมชนร่วมกันกำหนดมาตรการที่ทำได้จริงครอบคลุมนะคะทั้งครอบครัวชุมชนสังคมแล้วก็ร้านค้าดำเนินการอย่างมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนโดยยึดชุมชนเป็นศูนย์กลางค่ะมาตรการที่ได้นะคะสำหรับครัวเรือนก็คือมีการปลูกพืชผักสมุนไพรอย่างน้อย5ชนิดนะคะเพื่อลดการใช้โซเดียมนะคะแล้วก็ตำเครื่องแกงใช้เองในครัวเรือนนะคะแล้วก็ลดการใช้เครื่องปรุงที่มีโซเดียมนะคะแล้วก็มาตรการสำหรับร้านค้าก็คือผู้บริโภคชิมก่อนปรุงนะคะร้านค้าไม่วางเครื่องปรุงบนโต๊ะแล้วก็เรามีเมนูทางเลือกเพื่อสุขภาพอย่างน้อย1เมนูนะคะแล้วก็ร้านค้าของเราก็มีบริการลดเค็มสั่งได้ค่ะแล้วก็มาตรการชุมชนนะคะงานนุรีงานบุญนะคะในการประกอบเมนูนะคะเราให้มีแกงที่มีส่วนประกอบของกะทิเพียง1เมนูแล้วก็เป็นเมนูน้ำใสที่ไม่ได้ใส่กะปิอะค่ะอย่างน้อย1เมนูแล้วก็ในงานบุญเนี่ยเราจะใช้เป็นน้ำสมุนไพรหวานน้อยปลอดน้ำอัดลมแล้วก็ผู้ไปร่วมงานบุญเนี่ยก็ไม่นำน้ำอัดลมไปร่วมงานนะคะ เมื่อได้ข้อตกลงนโยบายสาธารณะมานะคะก็ได้ นำมาประกาศใช้ข้อตกลงให้ชุมชนรับทราบแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัตินะคะแล้วก็ไปกระจายให้ในพื้นที่รับทราบและปฏิบัติร่วมกันนะคะ อันนี้ก็เป็นการดำเนินงานนะคะแล้วก็การขยายกลุ่มเป้าหมายนะคะในพื้นที่เราได้มีการมอบป้ายนะคะร้านนี้เข้าร่วมโครงการลดการเติมเกลือเพิ่มการเติมใจนะคะให้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคะมีป้ายลดเค็มสั่งได้นะคะต้องการเครื่องปรุงโปรดแจ้งนะคะชิมก่อนปรุงนะคะแล้วก็ลดซด ลดปรุงลดโซเดียมลดเค็มลดห่างไกลโรคนะคะแล้วก็ได้มี ป้ายนะคะ กินหวานมันเค็มให้พอดีสุขภาพดีดีห่างไกลโรคนะคะนอกจากนี้เราได้มีการขยายพื้นที่ไปสู่โรงเรียนมัธยมในพื้นที่นะคะจำนวน2ร้านนะคะ ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะเพื่อสร้างความตระหนักแล้วก็สร้างกระแสให้กับเยาวชนในพื้นที่ต่อไปนะคะ และด้วยความโชคดีนะคะของพื้นที่ในการจัดสิ่งแวดล้อมและสร้างความเข้มแข็งในชุมชนนะคะได้มีการบูรณาการงานนะคะร่วมกับงาน Healthy City Model นะคะในประเด็นเศรษฐกิจสุขภาพนะคะซึ่งในเรื่อง Healthy City Model เนี่ยมันประกอบด้วย 7D ด้วยกันนะคะเราก็ได้ดำเนินการบูรณาการร่วมกันนะคะมีคำสั่งคณะทำงานที่ชัดเจนนะคะและทางพื้นที่ก็ได้รับการประเมิน2ครั้งก็ผ่านเกณฑ์แล้วนะคะในส่วนของกินดีเนี่ยค่ะเราก็มีทั้งเรื่องอาหารปลอดภัยมีตลาดนัดสุขภาพนะคะและในช่วงเดือนรอมฎอนนะคะเราก็มีเรื่อง ตลาดนัดรอมฎอนปลอดโฟม 100% นะคะแล้วก็โลโซเดียมนะคะแล้วก็มีเรื่องการให้ทุกชุมชนนะคะปลูกผักในครัวเรือนละอย่างน้อย5ชนิดนะคะแล้วก็ยังมีนะคะเกี่ยวกับ D2 สถานที่ออกกำลังกายในทั้ง4ชุมชนเนี่ยค่ะก็มีพื้นที่ในการออกกำลังกายนะคะโดยหลากหลายแล้วก็จัดให้เหมาะสมสำหรับแต่ละชุมชนค่ะแล้วก็สำหรับในดีอื่นๆนะคะอยากจะ เรื่องสิ่งแวดล้อมดีค่ะทางพื้นที่ของเราเนี่ยได้เป็นต้นแบบของระดับประเทศนะคะแล้วก็เป็นที่แหล่งศึกษาดูงานนะคะแล้วก็ยังมีการ ไปร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในต่างประเทศด้วยนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นพื้นที่ของหมู่1ตำบลควนโดนนะคะแล้วก็เป็น จุดหลักของแต่ละดีนะคะที่ได้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่อง Healthy City Model นะคะ อันนี้ก็เป็นภาพกิจกรรมที่ได้รับการประเมินในครั้งที่2นะคะเราก็ได้มีการโชว์เมนูสุขภาพนะคะที่ได้รับการตีพิมพ์ในพื้นที่นะคะก็คือเมนูข้าวยำหัวข่านะคะ และ นอกจากนี้นะคะเราก็ได้สร้างความเข้มแข็งของชุมชนนะคะโดยการทำกิจกรรมปอด เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงโรคไตเรื้อรังนะคะโดยมีกิจกรรมให้ความรู้เรื่องโซเดียมแล้วก็การเกิดโรคนะคะการใช้ salt meter การบริโภคอาหารลดหวานมันเค็มการใช้สมุนไพรทดแทนนะคะแล้วก็การเลือกใช้สมุนไพรแล้วก็เรื่องการใช้ยานะคะแล้วก็นอกจากนี้เรายังมีการประกวดปรับเมนูพื้นบ้านนะคะในการลดการเติมเกลือเพิ่มการเตือนใจนะคะโดยการนำสมุนไพรที่มีอยู่ในชุมชนนะคะมาปรับปรุงสูตรแล้วก็เกิดมาเป็นเมนูที่ใช้บริโภคกันในครัวเรือนนะคะแล้วก็มีการ มอบรางวัลให้นะคะแล้วก็มีการสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อนะคะโดยการไปติดป้ายชิมก่อนปรุงให้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการค่ะอันนี้ก็เป็นเมนู6เมนูนะคะเมนูชูสุขภาพที่ได้ผ่านการรับรองจากกรมอนามัยนะคะ ค่ะแล้วก็นอกจากนี้เราก็ยังมีการสนับสนุนภาวะผู้นำทางสุขภาพนะคะโดยสนับสนุนให้แกนนำอาสาสมัครโซเดียมเนี่ยเข้าร่วมแข่งขันการประกวดเมนูแกงแพะในงานวันสตรีสากลนะคะซึ่งทาง แกนนำเนี่ยค่ะก็ได้นำความรู้ที่ได้รับจากการดำเนินการต่างๆมานะคะไปนำเสนอแล้วก็ได้นำสมุนไพรที่มีในชุมชนเนี่ยไปทำแกงเครื่องแกงเองนะคะแล้วก็จนได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีกิจกรรมรณรงค์ส่งเสริมในชุมชนสร้างกระแสการโพสต์สื่อออนไลน์ทางเพจของหน่วยงานนะคะทาง Facebook แล้วก็ทาง Line Official นะคะแล้วก็มีการส่งต่อไปสู่พื้นที่ด้วยค่ะ มีการจัดกิจกรรมนะคะตรวจโซเดียมนะคะในร้านที่เข้าร่วมโครงการแล้วก็มีการตรวจประเมินจากอาหารที่รับประทานในครัวเรือนนะคะแล้วก็มีการเจาะเลือดมีการตรวจความดันนะคะในพื้นที่ แล้วก็มีการจัดบริการเชิงรุกคัดกรองกลุ่มเสี่ยงนะคะ อย่างต่อเนื่องนะคะในทุกปีแล้วก็มีการติดตามเยี่ยมบ้านนะคะโดยทีมสหวิชาชีพนะคะดูแลกลุ่มเปราะบางนะคะแล้วก็นอกจากนี้ไม่ใช่เพียงแค่ทีมสหวิชาชีพนะคะคณะกรรมการพชอนะคะตัวแทนก็ยังร่วมลงดำเนินงานในตรงส่วนนี้แล้วก็ช่วยเหลือในส่วนที่ขาดหรือว่ามีปัญหาของกลุ่มนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ในพื้นที่ของเรานะคะมีแค่4ชุมชนนะคะเราก็มี Health Station เล็กๆ Community Health Station ในทุกชุมชนนะคะโดยได้รับการสนับสนุนนะคะอุปกรณ์ต่างๆนะคะจากทางเทศบาลตำบลควนโดนนะคะแล้วก็เกี่ยวกับความรู้ต่างๆนะคะจากทางสาธารณสุขอำเภอเกี่ยวกับโรคเบาหวานความดันโรคหลอดเลือดสมองโรคไตต่างๆนะคะกับทางรพสต.ก็ มีการ ช่วยเหลือตรงส่วนนั้นนะคะแล้วก็นอกจากนี้เมื่อเกิด มีเคสที่ผิดปกตินะคะเราก็มีระบบการส่งต่อเชื่อมโยงนะคะ มาสู่สถานบริการนะคะเพื่อความรวดเร็วในการเข้าถึงบริการตรงนี้นะคะแล้วก็มีการติดต่อประสานงานกับรพช.ให้กับผู้ป่วยนะคะเพื่อ ลดร่นระยะเวลาในการรับบริการค่ะเราก็ได้มีการประชุมถอดบทเรียนแล้วก็มีการติดตามประเมินผลนะคะซึ่งผลลัพธ์เชิงคุณภาพนะคะก็คือเกิดเครือข่ายการดำเนินงานป้องกันควบคุมโรคไตในชุมชนผ่านกลไกพชอ.โดยมีข้อตกลงร่วมกันนะคะระหว่างภาคีเครือข่าย ด้านสุขภาพในชุมชนโดยนำต้นทุนนะคะของแต่ละเครือข่ายเนี่ยมาร่วมกันแก้ปัญหาเพื่อเป้าหมายของประชาชนเป็นศูนย์กลางนะคะแล้วก็ดำเนินการโดยกลไกพชอ.โดยยึดชุมชนเป็นศูนย์กลางลดผู้ป่วย HT รายใหม่เป็นอย่างเป็นระบบนะคะแล้วก็เกิดเป็นพื้นที่ต้นแบบนะคะต่อยอดขยายการดำเนินงานนะคะมีแผนการถอดบทเรียนนะคะครั้งล่าสุดนะคะโดยทบทวนการดำเนินงานจุดแข็งปัญหาอุปสรรคแล้วก็โอกาสพัฒนาตามแนวคิด PDCA นะคะเพื่อพัฒนางานในปีต่อไปแล้วก็เป็นพื้นที่ต้นแบบสำหรับพื้นที่อื่นในปีงบประมาณ 2568 เนี่ยทางสครที่ 12 ก็จะนำโมเดลของรพสต.ควนโดนไปต่อยอดที่อำเภอปะนาเระจังหวัด นราธิวาสนะคะแล้วก็นี่เป็นผลการสำรวจโซเดียมนะคะในปี 66 และ 67 จะเห็นได้ว่าระดับปลอดภัยนะคะก็มีแนวโน้มที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะแล้วก็ในระดับเริ่มเค็มถึงเค็มมากนี่ก็มีแนวโน้มที่ลดลงนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็ในอาหารที่นำมาสำรวจนะคะ ในปี 66 ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นซื้อปรุงสำเร็จนะคะแต่ในปี 67 เนี่ยก็จะเป็นอาหารที่ปรุงเองที่บ้านนะคะแล้วก็ อาหารปรุงสำเร็จนี่ก็จะน้อยลงนะคะแล้วก็ยังมีปัญหาอยู่นะคะก็เป็นพวกแกงกะทิที่ไม่ใส่เครื่องแกงแล้วก็แกงไม่มีกะทิแต่ใส่เครื่องแกงและส้มตำที่ยังมีระดับโซเดียมสูงอยู่ก็ทางทีมงานนะคะก็ได้มาวิเคราะห์กันแล้วแล้วก็วางแผนที่จะดำเนินการต่อไปนะคะ ในปีต่อไปค่ะแล้วก็จากการสำรวจความตระหนักรู้นะคะของการบริโภคโซเดียมและเกลือของประชาชนของรพสต.ควนโดนนะคะจากปี 2566 นะคะอยู่ในระดับ 38.5 นะคะในปี 2567 นะคะค่า จากความตระหนักรู้เรื่องการบริโภคเกลือโซเดียมก็เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 94.44 นะคะซึ่งก็เพิ่มขึ้นมากเลยนะคะผลลัพธ์เชิงปริมาณค่ะร้อยละของผู้ป่วยเบาหวานแล้วก็ความดันเนี่ยค่ะได้รับการคัดกรองโรคไตเรื้อรังเนี่ยคิดเป็นร้อยละ 70.24 นะคะแล้วก็ร้อยละของผู้ป่วยเบาหวานแล้วก็โรคความดันเนี่ยที่เป็น CKD 3 4 ชะลอการลดลงของค่า eGFR ได้ตามเป้าหมายเนี่ย 77.7% นะคะแล้วก็ร้อยละของผู้ป่วยเบาหวานที่คุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีของเรายังไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ 28.85% นะคะแล้วก็ร้อยละของผู้ป่วยความดันโลหิตสูงนะคะสามารถควบคุมระดับความดันโลหิตสูงได้ 65.82% นะคะ ค่ะปัจจัยแห่งความสำเร็จนะคะแล้วก็โอกาสพัฒนานะคะปัจจัยแห่งความสำเร็จนะคะก็เป็นสิ่งที่โชคดีนะคะของพื้นที่นะคะที่ผู้บริหารเนี่ยให้ความสำคัญนะคะในการดำเนินงานผ่านกลไกพชอนะคะแล้วก็ความร่วมมือนะคะจากภาคีเครือข่ายนะคะไม่ว่าจะ ทางคณะกรรมการพชอสครรพสตนะคะแล้วก็อปทนะคะภาคเอกชนแล้วก็ประชาชนนะคะในการดำเนินงานสนับสนุนงบประมาณนะคะแล้วก็กำลังกายนะคะ แล้วก็กำลังใจนะคะแล้วก็ได้รับการคัดเลือกนะคะให้เป็นพื้นที่ดำเนินงานเกี่ยวกับ Healthy City Model นะคะของจังหวัดสตูลก็ช่วยเราในการขับเคลื่อนบูรณาการร่วมกันนะคะตรงนี้แล้วก็มีการออกแบบกิจกรรมตามความต้องการของชุมชนโดยชุมชนเองนะคะทำให้เกิดการมีส่วนร่วมนะคะแล้วก็มีการติดตามประเมินผลแล้วก็พัฒนาการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องนะคะโอกาสพัฒนานะคะก็คือการขยายกลุ่มเป้าหมายนะคะของประชาชนแล้วก็ภาคเอกชนแล้วก็ร้านค้าลดเค็มนี่เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับพชออย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อให้เกิดความยั่งยืนนะคะแล้วก็มีการนำโครงการลดการเติมเกลือโซเดียมเพิ่มการเติมใจนะคะเป็นต้นแบบขยายผลในพื้นที่อื่นๆนะคะ ค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะอาจจะเป็นโครงการเล็กๆนะคะเพราะว่า ดำเนินการโดยต้นน้ำนะคะที่ว่าเจอปัญหาแล้วก็เนื่องด้วยพื้นที่นะคะถ้าเกิดว่าเราดูก็คือถ้าไปจังหวัดสตูลเนี่ยถ้าพูดถึงอำเภอควนโดนนี่เรื่องเบาหวานความดันนี่ก็คือไม่ต้องยกให้ใครเลยนะคะตรงจุดนี้นะคะก็เลยเป็นปัญหาที่ยังช่วยดำเนินการแก้ไขกันอยู่เรื่อยๆนะคะแต่ว่ามันก็ด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นบริบทพื้นที่อะไรต่างๆตรงนั้นก็คงใช้เวลาในการดำเนินการตรงนี้ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งความภูมิใจนะคะ <laughs> ก็ ขอขอบคุณนะคะ ทางสครที่12นะคะ ที่เป็นพี่เลี้ยงนะคะแล้วก็ในการดำเนินงานนะคะ ทำให้ทางพื้นที่เนี่ยค่ะเหมือนกับว่าได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะในการดำเนินงานนะคะแล้วก็ทีมงานที่น่ารักนะคะเหมือนกับว่าพอเรื่องเข้ามานะคะก็เหมือนกับพอนำเรื่องไปบอกในชุมชนอะไรแบบนี้ หมอมาจุ่ม โซเดียมที่ร้านให้กะด้วยอะไรแบบอยากรู้แล้วก็เพื่อไปพัฒนาต่อไปแล้วก็ ทีมงานอาสาสมัครนะคะมีการแอบเอาเครื่อง salt meter นี่ไปด้วยนะคะไปร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วแบบว่าแอบตรวจแล้วพอตรวจถึงก็คือแบบไม่กล้าซดไม่กล้าอะไรแบบนี้คือมันเป็นความภูมิใจของจุดเล็กๆที่เจอในพื้นที่อะค่ะที่ว่าเป็นความประทับใจตรงนี้อะค่ะค่ะก็ขอขอบคุณเพียงขอนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ